มา แล้วก็ อะไรอ่ะ เก็บไว้ดู
ยายหลอนหมดแล้ว
บอกให้น้าต้อมดูน้าต้อมมัวแต่ห่วงน้ำมันแพงไม่มาหายาเลยไม่พากับตันมาหายา
เก็บแต่เงินโน่น ไม่ใช้เงิน
ไม่ใช่เงินแล้วมันจะไปกิน ยิ่งกว่านี้มั้ง
อะไรก็แพงอะไรก็แพง